เหล่าลูกเสือของไทย เก่งยังไง มีตั้งแต่โบราณ ลูกเสือเราไม่ทำสงครามแต่เราต้องการความรักจากเนตรนารี เรามาเพล ไรซึ่ง
กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีปีนี้ครับทำอาหารกินกันเองฮะไปดูกันเลยครับ นี่ฮะ
ยอด
คุณครูพงสร้อยฮะคุณครูพงสร้อย
หา วันนี้นะคะ
ทำอะไรฮะวันนี้
เด็กๆนะคะ เมนูบอกคุณครูไปลูกเดี๋ยวนี้เมนูเราทำอะไร
เมนูอะไรวันนี้
มีไข่เจียว
อ่าไข่เจียวอร่อยไหม
อร่อยค่ะยังไม่
กดไลค์ไหมกดไลค์ไหม
ไล
กดไลค์อะไรอีกลูกอะไรอีก
โอ้โหดูดิ
มีเอ่อผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราลืมใส่อะไรบอกเข้าไป
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยแต่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
กดไลค์ไหมคะ
ไลค์ค่ะ
กดไลค์สิ่งที่หนูก็ยังขยำขยี้อยู่ทำอะไรบอกคุณครู
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ทำแกงจืดค่ะ
เข้าไป จะจืดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
วุ้นเส้นหมูสับ
ลงลงทุนเอามือขยำเลยอะค่ะ
ค่ะ
อืมสุดยอดอาหาร
ยอด
เพื่อจะได้มาพบรักกับเนตรนารี
พักครัวแล้วครับนี่นะครับเจ้าของค่ายครับมาดูกันว่าทำอาหารอะไรกันวันนี้ อาหาร
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กๆเขาทำอาหารเย็นกันนะฮะ
อ่า
การอยู่ค่ายพักแรมนี่เราจะให้เขาจัดอาหารเย็นกัน เนี่ยดูฮะนี่
นี่นี่คืออะไร
อันนี้เตาเราก็ไม่ได้ใช้เตาแบบตั้งโล่หรือว่าเตาแก๊สเตาอะไรนะครับ เราขุดหลุมนะฮะ เตาอันนี้เขาทำอะไรอยู่ดูดูดู
ไม่มีอะไรเลยต้มน้ำ
อ่านี่ก็ต้มน้ำนะฮะ
ไปพี่ทำ
ต้มน้ำไว้ทำไมเอ่ย
อยู่นี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาดูผลงานมาดูผลงานโชว์โชว์
อ่าต้มน้ำ ต้มน้ำทำอะไรเออนี่
อ๋อ
ใครใครก็พูดว่าเราเป็นลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใคร
มาดูสุขาภิบาลครับหลุมเปียกหลุมแห้งนะฮะของชาวค่ายของเรานะฮะขุดหลุมแล้วก็เอาใบไม้มาวางโปะนะใช้ใบไม้อะไรก็ได้นะฮะจะเป็นใบไม้ทางนู้นก็ได้นะฮะ แบบทางมะพร้าวนะครับ นี่เป็นทางมะพร้าวใช้สำหรับหลุมเปียกหลุมแห้งของเรา
ควายบอกรักกันส่งยิ้มให้กันขอเบอร์ขอเบอร์
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของเด็กในส่วนหนึ่งครับก็แบ่งตัวมาซ้อมละครก่อนจะการแสดงครับไปดูกันเลยฮะ วัฒนธรรม ประเพณีที่ดีงามของเด็กๆเตรียมตัวซ้อมแล้วก่อนอะไรเนี่ย
กินไหมครูกินไหม
ทำอะไรหมู
ทำต้มจืด
ต้มย่างไปดูคนสวยนะไปดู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 ฝั่งนี้ไปดูฝั่งนี้ไปดูอาหารด้วย
ต้มแล้วไปไป ครูไปดูอาหารไป
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งก็ซ้อมละครอีกส่วนหนึ่งก็ทำอาหารไปเรื่อยๆ
หนูบอกไว้ก่อนว่าหนูสวยหนูสวยเหมือนกัน
นี่ฮะ เจ๊หญิงทำเองฮะเจ๊หญิงทำเองครับงานนี้
เอาเจ๊หญิง
นี่นี่
ได้สองอย่างเลยครู
ได้อะไรบ้างไหนดูที่ได้อะไรบ้าง
ได้ ผัดกะเพรากับไข่เจียว
อื
อาหารจานหลัก
ม นี่ไข่เจียวต้องมาก่อนกะเพรานี่ เอาเจ๊หญิงทำเจ๊หญิงทำให้ดูหน่อยดิทำเป็นเปล่า
ไม่หมดแล้ว
ไม่หมดแล้ว เนตรนารีมสองครับ
เอามาเพล ไรถึงอิสตรีเรียนมาหลายปีฉันยังไม่มีวาสนา
ไงบ้าง โอ้
กับพวกเรามา
ดูเองเลยอ่ะ
ครูเสร็จแล้ว
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว นี่นี่ดูดูไหนดูไหนนี่ก็โชว์ก็โชว์ไข่เจียวของเขา ไข่เจียวไฮโซ
สวยไหมล่ะครูเธอ อย่าอย่าถ่ายข้างในข้างในลง สวยไหมครู
ทำอะไรจะแสดงละครหรืออะไรเนี่ย
แสดงละคร
เรือนี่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 ทำอะไรอยู่ โอ้ยแกงจืดแกงจืด
อีต้อง
น่ากินน่ากินน่ากิน
ไอ้ยาไปไหน
ยอดสุดยอด นี่บรรยากาศนี่นี่สุดสวยของเราเดี๋ยววันนี้แสดงละครตามติดตามได้ นี่ หน้าตาเนี่ยไม่เขินเลยนะแก
ฉันยังไม่มีวาสนา แต่พวกเรามาเข้าค่ายด้วยกันสักคราเพื่อจะได้มาพบรักกับเนตรนารี
มาดูในส่วนของลูกเสือกันบ้างครับ อันนี้ทำอะไรครับคุณทวีศักดิ์ อาหาร มีมีอาหารแนะนำไหมฮะวันนี้
ต้มเจืดครับวันนี้ต้มจืดดูดูดูฝีมือจาก
โชว์ต้มจืดนี่เปิดเปิดฝาแล้วทำไมนี่ยังไม่เอา
ยังไม่ได้ทำอะไรทำเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย นี่อาหารอาหารมาแล้วเปิดกระเพาะเปิดกระเพาะเปิดกระเพาะหน่อย
ฉันได้พบกับเธอ เอ็กซ์โลเวอร์ไม่คิดเจอได้พบเจอคืนนี้นั้นเพราะฉันหลงละเมอถึงเนตรนารีใครใครกับคุณวันเราไม่ลูกหมาป่าไม่มีปัญญา
นี่ฮะคุณเพลงครับ คอยดูแลความเรียบร้อยของเด็กๆครับนี่ยังไงคุณเพลงเสร็จยังฮะพี่ของพี่เสร็จยัง
นู่นจะกินแล้วนะ
หลอดพีพีอยู่ด้วยใช่ไหมไม่มีปัญหาดีมาก
สองสามสี่ลูกเสือเขาจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาบอกรักกันนะมือขวาบอกรักกันส่งยิ้มให้กันแล้วขอเบอร์ขอเบอร์
สัมภาษณ์พี่บิ๋มครับ นี่สัมภาษณ์พี่บิ๋มฮะเบื้องหลังอะไรทำเลยครับพี่บิ๋มครับอะไรฮะวันนี้อาหารเป็นอะไรอันนี้
ต้มจืดค่ะ
นี่ต้มจืดอ้าวเอาแล้ว
อุ้ย กินเห็นไหมกูว่า
เอาแล้ว
ประกันชีวิต
กำลังตกใจฮะกำลังตกใจ
เรา หม้อหูหลุดค่ะ
อะไร อ๋อหูไม่มีโอกาสหูหลุดเนี่ยหูหลุด
หูหลุดค่ะ
แม่ สูงใกล้ๆสูงใกล้ๆสูงใกล้ๆ
ฝาหม้อหลุด
โอ้
โอ้
ย
โหเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย กางเกงช่วยหน่อย อุ้ย
อดค่ะวันนี้อดค่ะ
ต้องกู้ภัยครับต้องกู้ภัย อดเลยนะ
อดค่ะ ตัดอุตส่าห์ทำอย่างอร่อยนะคะ
รักใครแต่หากตัวเธอนั้นมาแนบแค่ชิดใกล้จงรับกองไฟพวกเรามีล้อมวง
มาเลยฮะท่ามกลางสายฝนโปรยปลายครับครูต้อยครับนี่ฮะหมูของครูต้อยครับ กำลังทำผักอะไรพี่
กะเพรากะเพราไก่
นี่กะเพราไก่
เอ้า
นี่ครับหมูครูเป้ครับกำลังลงในส่วนของต้มจืดครับจะจืดไหม
จืด
เดี๋ยวส่วนนี้
พอรสดีไม่มีค่ะ เหลือแต่น้ำปลาอย่างเดียวจืดกับเค็มอ่ะ
เราลูกเสือของไทย
นี่บรรยากาศรอบๆนอกนะฮะก็จะเป็นในส่วนของค่ายของผู้ชายครับกางเต็นท์นอนกันนะฮะทำจุดต่างๆนะฮะ มีการทำที่ตากผ้านะฮะบริเวณตามต้นไม้ฮะ กางเกงลงกางเกงลิงฮะ สุดยอด เด็กๆครับเด็กๆ
ให้กับเธอที่นัดนั้นนอนฉันอยากให้เธอมาเป็นแม่พรองแนบกาย หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ลูกเสือมือจับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมันมือขวาบอกรักกันนะมือขวาบอกรักกันส่งยิ้มให้กันขอเบอร์ขอเบอร์ ตกตอนกลางคืนร้องเพลงเล่นรอบกองไฟเหตุการณ์พาไปให้ฉันได้พบกับเธอ ไอ้ฉันรู้ว่าไม่คิดเจอได้พบเจอคืนนี้นั้นเพื่อฉันลงระเบิดถึงเนนารี ใครใครก็พูดว่าเราไม่รู้มาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใคร แต่หากตัวเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้ฉันอยากผูกเงื่อนเป็นรูปหัวใจให้กับเธอที่นัดนั้นนอนฉันอยากให้เธอมาเป็นแม่พรองแนบกาย ใครใครกล้าพูดว่าเราไม่รู้มาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใครแต่หากตัวเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้จงรับกองไฟพวกเรามีล้อมวง ยืนจับมือเธอร้องเพลงสมีชนง